ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่ห้านี้ก็มาขอปรารก,กเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาปเรื่องการหนีบาปนี้เราก็ต้องพูดกันเรื่อย,อยวิธีการหนีบาปก็ต้องพูดกันเหมือนกันวิธีการหนีบาปเอาตามแบบฉบับ,บขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตัดไว้ในสังโยชน์ความจริงสังโยชน์ทั้งหมดที่มี10บประการแต่ถ้าตัดได้ทั้ง10ก็เป็นพระอรหันต์ตัดได้5ก็เป็นพระสกิาคามีถ้าตัดได้สก็เป็นพระโสด,ดาบันกับสกิทาคามีสำหรับเรื่องความเป็นพระโสดาบันหรือไม่นั้นเขาบรนดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าสนใจถ้าเรามุ่งความเป็นประโสดาบันจริงๆอารมณ์จิตจะกลุ้มทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นหรือไม่เป็นเราไม่ทราบถ้าบังเอิญไม่เป็นประโสดาบันคิดว่าได้เป็นประโสดาบันกรรมหนักจะมาทีหลังนั่นก็คือว่าถ้าเวลาตายพลาดสั้างลงไป เราจะไม่พ้นเขตอบายภูมิฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงตั้งใจคิดแต่เพียว่าเราจะคุมกําลังใจให้อยู่ในขอบเขตของสังโยน์สามรายการคำว่าขอบเขตของสังโยชน์ก็หมายความว่าเราจะไม่เป็นท่ายคงสังโยชน์สามรายการนั่นเองอารมณ์ที่เราจะต้องพ้น ทำจิตใจให้ไม่มีกังวลอารมณ์ขั้สังโยน์ก็คือหนึ่งสก,กายยติทิอารมณ์ขั้สังโยน์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายเต็มไปด้วยความสะอาดไม่มีการสกปรกน่ารักน่าชมร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเราไมีได้ร่างกายร่างกายมีในเราอารมณ์ขั้สังโยน์เป็นอย่างนี้ เราก็ต้องคานตัดทำลายรมนี้ทิ้งไปให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงแค่เบื้องต้น,ตนว่าร่างกายนี้ปกติมันต้องตายมันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ร่างกายสกปรกหรือไม่สกปรกน่ารักหรือไม่น่ารักไม่ต้องคิดยังไม่ถึงเวลานั้นร่างกายเป็นเราเป็นขวนเราเรามีในร่างกายหรือไม่มีในร่างกายก็ไม่ต้องคิดเหมือนกัน ล่อยไว้ก่อนเพราะอารมณ์นั้นสูงเกินไปเรามาใช้กันแต่เฉพาะอารมณ์เบื้องต้นเท่านั้น <c oughs> ในตอนนี้มีความรู้สึกขั้นแรกว่าชีวิตที่เกิดมามันเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราต้องตายแน่นอนแล้วทำความรู้สึกแบบเบสการีเธอมีความรู้สึกว่าความตายมีแน่ แต่ไม่รู้ว่าเวลาตายจะเป็นเวลาไหนตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางวันตายกลางคืนจะตายมีอายุน้อยตายมีอายุมากไม่แน่นอนเราะมัดระวังไว้เสมอว่าคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไปเสมอแล้วก็ตั้งตั้งใจทําความดีจิตสมงรมความดีไว้เข้าไปแก้สัโยชน์ข้อที่สอง สัญญาณก่อยสองมีความรู้สึกในใจสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็ตัดอารมณ์นั้นทิ้งด้วยปัญญาว่าพระพุทธเจ้าดีพระธรรมคำสั่งสอนเข้าราองค์ดีพระอริยสงฆ์มีความดีทั้งสามราการนี้มีความดีควรยอมรับนับถือได้แล้วก็เต็มใจในการยอมรับนับถือ สัญญาข้อที่สม,มีความไม่แน่นอนในศินทำตนเป็นการปฏิบัติตนแบบสธาหัวเต่าฝุกเข้าฝุกออกเคารพในศินบ้างไม่เคารพในศินบ้างอันนี้เป็นเหยื่อกองบายภูมิเราก็ต้องฝืนอารมณ์นี้เอาชนะให้ได้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า ศีลเตาต้องรักษาให้แน่นอนเฉพาะกระวาดมีศีลห้าคือศีลมีห้าสิขาบทมีปานาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุดเราจะเว้นแน่นอนในศีลห้าประการนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไปบาปก,กรรมเก่าๆที่ทำไปแล้วเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องเขาเวลานั้นไม่ใช่เวลานี้ เวลานี้เราจะเป็นคนดีมีความเคารพในศีลเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าอารมณ์ของทุกคนมีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะต้องตาย <c oughs> แล้วก็ความตายนี้ก็ไม่แน่นอนนักจะตายเมื่อไรก็ได้รอมคิดว่าจะอาจจะตายวันนี้ไม่เสมอ <c oughs> แล้วก็ท่งความดีเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสง์ ทรงศินให้บริสุทธิ์เป็นปกติเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นเที่ยวบายภูมิน้นสีบริการคือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรกก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตว์ในฉันก็ด,กกดีจะไม่มีสำหรับเราไปทุกชาติทุกสมัย ถ้าจะมีการเกิดอีกเพยองใดก็ตามทีขึ้นเชื่อว่าอาบายาภูมิโนสีไม่ไปกันแน่ทางที่มาอย่างต่ำก็มนุษย์อย่างสูงขึ้นไปก็สวรรค์นิพพรมถ้าขณะใดเกิดจิตเกิดไม่นิยมร่างกายขึ้นมาเมารัขณะนั้นก็ถึงนิพพานทันทีสำหรับเรื่องการหนีบาปในเบื้องต้นที่บรรดาเป็นพุทธศาสนิกชน ควรจะปฏิบัติก็ต้องพูดกันทุกวันแบบนี้การลืมต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงอารมณ์อารมณ์ของบุคคลน,นี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนอันนี้เป็นตอนที่5วันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของคนที่ความจริงก็มาด้หมายถึงบาปบาปที่ทำยังมาไม่ถึงเป็นได่เพียงว่าก่อนตายมีความคิด ว่าต้องการอะไรและจิตตั้งความมุ่งหมายไว้อย่างไงเวลาตายและไปเกิดที่นั่นทันทีแตแ่สำหรับการตายการเกิดในวันนี้ก็ขอพูดถึงอบายภูมิเบื้องตน้นคือขั้นสติเลชาน <c oughs> เราตายจากความเป็นคนเพราะไม่ได้ละเมิดสินไม่ใช่อกาสไม่ใช่บาปที่ละเมิดสิน ไม่ใช่ระบับ,บปรามาพธพระไตรศรนาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นแต่เพียงว่าอารมณ์คิดเฉยๆว่าจุดนี้ดีพอตายปุ๊บเข้ไปทันทีเกิดที่นั่นทันใดแล้วพอหลังต่อจากนั้นไปเขาเมื่อตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตอนที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน กิดมีความรักในพระปัเจระพุทธเจา้าเมื่อตายจากสัตติฉายคือตายจากสุนัขเข้าไปสุนัขก,ก็ไปเกิดเป็นวดาบนสวรรค์ชช่นดาวดิงสถิติวโลกนี่ถ้าท่านัหลายได้ฟังใครเขาพูดว่าสัตติฉันทําบุญไม่ได้นั้นไม่จริงอย่างท่านผู้นี้ก็ดีหรือว่าเอราวันเทพบ,บุตรุกก็ดี ท่านเอราวัณเทพบุตรเป็นช้างของพระอินทร์ในสมัยที่เป็นมาคมานพใ <c oughs> ช้าลากไม้ใช้แบกไม้ใช้ดึงไม้อเอาไปสร้างศางลาเป็นสาธารณะตายจากความเป็นช้างไปเกิดเปเิวดาบนสวรรค์เช่นดาวดึงสถิิวโลกมีนามว่เอราวัณเทพบุตรุก็รวมความว่าสติฉันก็ทําบุญได้ เทพดาหรือพรมก็ทำบุญได้มีผลเช่นกันก็ขอ,อนำเรื่องราวคขาประสูตรเรื่องนี้มาคุยสู่กันฟังเวลานี้ก็ผ่านไปเก้านาทีแล้วเรื่องนี้ก็ปรากฏในพระธรรมบทโกตะกนิกายมาในเรื่องสาม,มาวดีท่านตัวเอกของเรื่องในเรื่องนี้ตามบาลีาเรียกว่าโกตุหาริกะ ก็ตัวอริกะคนนี้ท่านเป็นคนขอภยัยเถอะเป็นคนยากจนหนีภัยแห่งโรคระบาดมากับปัญญากับลูกน้อยในที่สุดเมื่ออาหารหมดในป่าหลายวันทนไม่ไหวต้องปล่อยลูกน้อยตายไว้ในป่าคือลูกเล็กๆลกลูกน้อยก็คือหมายลูกคนเดียว แล้วก็เป็นลูกยังเล็กอยู่ช่วยตัวเองไม่ได้ <c oughs> แต่กรรมนี้ยังตามสนองเธอไม่ทันออกมาเข้าไปสู่บ้านของกระดุมผีคือคนที่มีเงินไปขอข้าวเขากินได้อยากจะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพเฉยๆค่าจ้างจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบไม่เป็นไรต้องการอย่างเดียวคือทรงชีวิตอยู่ได้ คนที่อดคนที่หิวเนี่ยเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความคิดอยู่ว่าถ้าชีวิตมีอยู่ได้ก็ใช้ได้มีอาหารกินก็ใช้ได้เมื่อเข้าไปถึงบ้านของท่านรุดุมพีแล้วเข้าไปพร้อมกับปัญญาท่านรุดุมพีก็คนจัดอาหารมาเลี้ยงก็เปอาหารประเภทที่คนใช้กินเรี่กคนรับใช้เขากิน จะว่าเรวเกินไปก็ไม่ใช่แน่บ้านคนที่มีความร่ำรวยเขาไม่ถือว่าแกงหมูแกงเนือ้อแกงไก่มันเลิศประเสริฐเกินไปมันชินสำหรับบ้านประเภทนั้นอย่างบ้านเราจนๆนี่ยแตมาเองเขาเกิดเคยเกิดในฐานะที่ไม่คยจะมีอะไรกินนักบางครั้งพวกเราเห็นพริกเผานิดหน่อยที่ผสมน้ำปลาอร่อยอร่อยได้เกิน เห็นคนอื่นก็กินหมูกินหมูกินเนื้อกินไก่ก็มีความรู้สึกในใจว่าถ้าเรารวยเมื่อไรจะกินหมูกินเนื้อกินไก่มันทุกวันกินมันทั้งวันเลยก็ยังได้ความรู้สึกของคนอดความรู้สึกของคนหิวมีแค่นี้ไม่ทะเยอทะยานมากเกินไปในขณะที่โกตตฮาริกะหรือว่าตั้งกดุมพี ให้คนใช้คนรับใช้เอาอาหารมาให้สองส่วนเวลานี้อาจจะแบ่งเป็นจานก็ได้ที่จะเป็นจานถาดหลุมก็ได้นำเามาให้พัญญาส่วนหนึ่งคือชามหนึ่งเอามาให้ในโกตุฮนิกาชามหนึ่งพัญญารักสามีมากส่วนของเธอเธออย่าไม่กินให้สามีกินก่อนท่านสามีก็แสนจะดีมาก น่าจะคิดว่าเรากับพัญญาต่างคนต่างอดกันมาก็กินกันคนละชามมันก็ท่งชีวิตได้แล้วแต่ว่าบุรุษผู้ใจแกล้วคำว่าใจแกล้วเนี่ยใจแกล้วในด้านของความโง่แทนที่เธอจะคิดอย่างนั้นส่วนก็เธอว่าเธอถ,ถนัดใจกินจนหมดชามพัญญาทนหิวน่ารักเหลือเกิน เมื่อเห็นผัวผัวกินหมดชามแล้วก็ถามว่าต้องการอีกไหมถ้าต้องการเธอให้ส่วนของเธอในโกตุาติกาก็บอกเอาความจริงน้ำใจแบบนี้ไม่น่ารักเลยเมียส่งให้ก็กินอีกขณะที่กินข้าวอยู่นั่นท่านกุดมพีถ้ามีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งท่านเลี้ยงไว้ใกล้ชิด ท่านก็กท,นท่านเองท่าําลังกินข้าวเหมือนกันกินข้าวมาทุกปลายาติข้าวมาทุกปลายาีาายา่เป็นข้าวที่มีราคาแพงมากจะกินได้แต่คนที่ร่ารวยก็มหาเศรษฐีกับกษัตริย์เท่านั้นคนที่จนมากินบ่อยๆไม่ได้นานๆกินครั้งได้แต่อย่างท่านกุดมุมีเท่ากินได้ทุกวันทุกเวลา ข้ามาทุกไปหญ้าเขาทำยังไงไม่ขออธิบายในทีน่นี้เรื่องเวลาปเปล่าเมื่อท่านกินข้ามาทุกใบหญตาหมาตัวเมียที่แตะเลียงไว้มันหมอบอยู่ใกล้ๆท่านก็เอาใส่จานแบ่งให้หมาตัวเมียเจ้าหมาตัวเมียผู้น่ารักผู้มีบุญมันก็กินข้าวนั้นโกตัวอริกะมองดูหมาตัวเมีย ก็คิดในใจว่าเจ้าหมาตัวนี้มันเกิดเป็นหมามันดีกว่าเราซึ่งเป็นคนมากเราซึ่งเป็นคนเกิดมาจนกระทั่งมีเมียม,ม,มีลูกคนหนึ่งแล้วคำว่าข้าวมาทุปายาตเนี่ยน,น,นานๆได้ยินชื่อครั้งหนึ่งแต่การที่ลิ้มชิมรสข้าวมาทุปายาตแม้แต่เศษก็เล็บเข้าไปแตะก็ไม่เคยไ,ไ,มไม่เคยได้พบ ทางนี้ข้าวมาทุพยาตต่ละข้าวมีราคาแพงมากเหมาะสำหรับคนที่มีฐานะดีอย่างกหาคุณพีระเศรษฐีเท่านั้นเธอก็นึกในใจว่าหมาตัวนี้มีบุญเหลือเกินแต่ว่าเธอจะคิดว่าเราเกิดเป็นหมาบางก็ดีคิดหรือเปล่าบาลีไม่ได้บอกก็รวมความว่ากันนะที่คิดว่าเจ้าหมาตัวนั้นดีกว่าตัวเท่านั้น เธอกินข้าวหมดชามรถชามหลังตามบระบาลีบรกลมกำเริบก,ก็คืออาหารไม่ย่อยย่อยไม่ทันอดมาตั้งหลายวันกินเข้าไปมากส่วนทุกส่วนของร่างกายก็เปลียไม่สามารถจะย่อยได้เธอก็ขาดใจตา,ตายลงไปเวลานั้นเมื่อขาดใจตายลงไปแล้วจิตวิญญาณเดอทีิสมานในกายวิญญาณไม่ไปด้วยแน่ ขบัรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังไปหนนะคําว่าวิญญาณนี่เป็นความรู้สึกเท่าที่เราเรียกกันว่าประสาทตามนี้ก็บอกขันห้ามีหอย่างคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าอย่างนี้เวลาตายมันตายพร้อมกันคก็ไม่เกาะก็บร่างกายวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่ทิศสมานากาย สำหรับสิ่งที่ออกจากร่างกายไปคือจิตหรืออทิสมานกายจิตมีสภาพคิดอทิย์สมานกายคือกายกกายหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อตามธรรมดาที่ก็บอกว่าคนตายแล้วไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเกิดที่น้นบ้าง,ไป,างไปเกิดที่มีบ้างเราจะเห็นว่าร่างกายถูกเผาบ้างถูกฝังบ้าง เอาอะไรไปเกิดก็คือ,อความจริงของตัวเราข้างในไปเกิดตัวเราข้างในถ้าจะเห็นได้ทาไมได้ทิพย์กยุญญณเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ท่านเรียกว่าอาทิตย์สมาในกายเป็นกายที่ไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อถ้าเราจะมีความรู้สึกว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามี นั่นก็คือเวลาฝันเรานอนฝันเ่าทำโน่นทำน,น,ทนี่ทํานั่นนั่นแหละกายข้างในจริงๆมันไปจริงๆแต่กายเนื้อมันนอนอยู่เจ้ากายตัวนี้และบรรดาท่นพุทธบริษัทขณะที่อารมณ์จิตคิดว่าหมาตัวนี้ดีกว่าเรามีบุญวาสนาดีกว่าเราเมื่อสิ้นลมปราณลมหายใจหมดไปปั๊บกายตัวนี้ไม่ออกจากกายเนื้อ เข้าสู่คันของนางหมาตัวเมียทันที <c oughs> ต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าใดก็คลอดก็ออกมาเป็นหมาโทนการที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัขสุนัขประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมากเป็นที่รักของท่านกหาบดีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ยิ่งคิดว่าการกรรมที่ทำให้เเกิดเป็นสุนัขนี้ยังไม่หมายถึงการทิ้งลูกกรรมที่บาปที่ทิ้งลูกยังไม่มาสนองกรรมอย่างอื่นใดกรรมเพราะการปราโมทยพระไตรสนาคมก็ยังไม่มาถึงกรรมเพราะละเมิดสินห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ยังไม่มาถึงเป็นได้เพียงความรู้สึกคิดว่าสุนัขดีทัศหมาดีเพียงเข้าเท่านี้พอจิตออกจากร่าง เล่อทิศสมารากายออกจากร่างก็เข้าสู่คันของสุนักทันทีเข้าท้องหมานี่จำม่บรรดาท่งพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญสมาธิและวิปัสนาญาณทำอารมณ์ให้ทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิคือการตั้งใจตั้งใจนึกถึงความดีมีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นต้น ธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมสังขานุสตินึกถึงพระอริยสงฆ์ศีลานุสติจิตคุมอารมณ์ในสินให้สงตัวจาคานุสตินึกถึงกระทนการบริจาคคือการให้เทวานุสติถึงถึงนึกถึงความดีของเทวดาเป็นต้นอีองค์สมเด็จพระทศพลแนะนําให้ทําอย่างนี้ที่จะบอกว่าทาให้เป็นฌานชายคืออารมณ์ชิน การนึกถึงความดีทั้งหรายการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเวลาจะตายไม่ยามปกติก็นึกได้บังนึกไม่ได้บังหรือบ้างนึกถึงบ้างแต่เวลาก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆคุณจะส่งใจใหส่งอารมณ์ให้ส่งตัวคือตั้งใจภาวนาหรนึกถึงให้ส่งตัวไว้สักสองสามนาทีก็พอให้ชิน เมื่อเวลาใกล้จะตายจริงๆอารมณ์ความดีจะรวมตัวถ้านึกถึงอารมณ์ความดีหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเลวหรืออย่างอ่อนที่สุดตายจากความเป็นคนจะไปที่เป็นเทวดาหรือผอมทันทีทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตน้อมถึงกุศลคำว่ากุศลหมายถึงจิตคิดอยู่ในความฉลาดไม่พลาดจากความดี ็เล่ากันยอ่ยอๆเรื่องพุทธานุติเป็นต้นเอาไว้ถึงเวลานั้นค่อยพูดกันต่อมาก็มาคุยกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนเ <c oughs> <c oughs> มื่อเขาเกิดเป็นสุนัขอาศัยที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสุนัขภาษาของคนทุกคำเขารู้เรื่องหมดแต่ว่าเขาจะพูดอย่างคนไม่ได้ น่้เด็กอาการก็การแสด,ดงออกทางกายบ้างทางเสียงบ้างทางตาบ้างกรวความว่อธรรดาแต่พุทธบริษัทหลายเพื่อนทราบว่าสัต์ิฉานทั้งหมดที่เราเห็นเห็นอยู่นี่มาจากคนทั้งนั้นคนที่มีอารมณ์พลาดจากความดีอารมณ์ความชั่วกัาเสียงใจเเกิดเป็นสติฉันได้ไม่ยาก <c oughs> เรื่องนี้องสมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าทรงตรัสต่อไปว่าหลังที่เขาเกิดเป็นคนแล้วแล้วเ,เขาโทษปเป็นสุนัขแล้วเป็นสุนัขแสนรู้ที่ท่านอาวีรักมากท่านกอาวดีก็มีพระองค์หนึ่งเป็นพระบาเจกพระเจ้กกทเจาท่านอาวีมีความเคารพมากเวลาออกพรรษาแล้วท่านก็มพักที่เขาใกล้ เวลาจะไปนิมนต์พระบัจจพระเจ้าก็นำเอาเจ้าจัสุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปด้วยบางครั้งบางคราวท่านมีธุระ <c oughs> ไม่สามารถจะไปได้ก็ใช้สุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปนิมนต์พระบัจจีพระรพุทธเจ้าการนิมนต์ของเธอก็เห่าบ้างหอนบ้าง,างแสดงสัญญาณจุดที่ใดที่ธานมหาศิษฐีคือพุ่มไม้ใหญ่ๆหญ่ที่หนาทึบ ท่านมาหาเศรษฐีทล้วกับบดีท่านคิดว่าสัตว์ร้ายอาจจะอาศัยอยูยย่ไปถึงท่านก็ตีให้มันหนีไปคือตีพวกไม้มันตกใจหนีไปเจ้าสุนัขตัวนี้จำได้เวลาไปเองตาลำพังไปถึงที่นั่นก็เห่าบ้างหอนบ้างเป็นการกระโชคครับว่าสัตว์ร้ายมีจะได้หนีไปต่อมาปรากฏว่าเวลาเข้าเวราใกล้เข้ามา พระบาเจกพระพุทธเจ้าท่านก็เปลาท่านท่านก็หาบดี <c oughs> ขอไปจำเป็นสาที่พวกเขาคันธรรมาตอันเป็นที่อยู่ของพระบาเจกพระพุทธเจ้าทั่วไปเ <c oughs> <c oughs> มื่อลาแล้วท่านก็ออกไปเจ้าสุนัขตัวนี้มันรักพระบาเจกพระพุทธเจ้ามากมองดูพระบาเจกพระพุทธเจ้าที่หอบไปเฮาบั้งหอนบั่งส่งเสียงสแสดงน้งความรักความเคารพ พอพระบาเจพระเจ้าพ้าพนสายตายของมันมันก็ขาดใจตายทันทีตายเพราะความรักในพระบะเจกับพระเจ้าหรือตายเพราะวาระเข้ามาถึงดีกว่าอาตมาคิดว่ามันตายเพราะวาระคนชีวิตเข้ามาถึงพอดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่จะพูดว่าตายเพราะอาศัยความรักแต่พระบะเจพระพทธเจ้า แต่เรื่องความรักในพระบะเจกับพระเจ้าเนี่ยแต่มาไม่ไม่เถียงรักแน่รักและมีความเคารพแล้วก็แสนรู้ที่บางครั้งพระบระเจกับพระเจ้าจะลองใจมันในเมื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ไปตามท่านท่านก็เดินตามมาบางคราวต้องลองใจแกล้งเดินเลยทางที่จะเลี้ยวเข้าบ้านเจ้าสุนัขตัวนี้ก็วิ่งเข้ากัน ถ้าใต้ขกแกล้งเดินเลยต่อไปมันก็เลยดึงชายสสบงให้กลับอีตอนดึงชายสสบงนี้ไม่กลับไม่ได้บรรดาแตนพุทธบริษัทเพราะพระเะเจพรธเจ้านี้มีผ้าแค่สามผืนผ้าสําคัญคือสสบงหนึ่งตัวจีวรหนึ่งตัวสังติหนึ่งตัวผ้าเกินก็มีรักรกคดเอวกับรองสะเท่านั้นเอง ถ้าบังเอิญผ้าสบงหายไปพระเจ้าสุนัขหึงก็เห็นจะเป็นชีบเลยรวมความว่าพระเจ้าพุทธเจ้าลองแล้วลงอกอีกมันก็ไม่ยอมให้ท่านเลยหลังบ้านมีแสดงด้วยความรักในมันมันรักพร,พระวาเจ้าพุทธเจ้ามากจริงๆเพราะอาศัยที่มีความเคารพอย่างนี้และบรรดาแทนพุทธบริษัทชายิงเขารับรักพร,พระบาเจ้พุทเจ้า,จา,จาแสดงด้วยความเคารพ รักด้วยแล้วก็เคารพด้วยเมื่อพระพเจ้าพระเจ้าไปตายแล้วอาศัยบุญความดีที่เธอมีความรักมีความเคารพในพระจพเจ้าบรรดาให้เธอไปเกิดเป็นเทวดาบ,สบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกเห็นไม่บรนดาแทนพุทธบริษัทชาติไดชชัก็ทำความดีได้ ไปเกิดเป็นธรรมดาแล้วก็มีนามตามที่ข้าพรจากาวกันว่าโคศกเทพบุตุตคำว่าโคศกหรือโคสกับแล้วก็เกิดกล้องเขาเสียงดังมากอย่างโคศกข้ารรากาอะไรเขาต้องใช้เสียงดังๆอย่างในสลาที่ญาติโยมจะทําบุญก็ดีในวัดที่เขาทําบุญกันก็ดีในงานต่างๆที่ทําบุญก็ดีรือมีงานก็ตาม โคศกจะเป็นคนเสียงดังมากถ้าเสียงตัวเองดังไม่พอก็ใช้กระยะเสียงช่วยกรวมความว่าโคศกที่บทเสียงดังมากท่านบอกว่าแค่พูดเบาๆดังไปที่หกสิโยต์ถ้าวาระเต็มเสียงดังกล้องชั้นดวาวดึงเธอเสวยความสุขบนสวรชั้นเทวโลก ท่านดาวดึงสเตเวโลกนานเท่าไหร่บาลีไม่ได้บอกเพราะว่าสวรรค์เช่นดาวดึงดึงสเตเวโลกน,นี่มีเวลาอยู่พันปีทิพย์คือมีอายุอยู่ได้จริงๆนะพันปีทิพย์แต่ว่าพันปีขอ้นดาวดึงไม่ใช่พันปีของมนุษย์ถ้าเทียบเวลากันในมนุษย์ไดร้อยปีเท่ก็นหนึ่งวันขอ้ดาวดึง สำหรับดาวดึงนั่นสามสิบวันก็เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนก็เป็นหนึ่งปีก็เลยไม่ทราบว่าเธอเป็นเทวดาในดาวดึงกี่วันของเทวดาหรือว่ากี่ปีของเทวดาแล้วนับเวลาเท่าไรของม,อมนุษย์อันนี้อาตมาไม่ทราบเอาแต่เพียงว่าคนที่ไม่ทำบาปเพราะขาดสินห้า ไม่ทำบาปเพราะมีเจตนาปรามาตรพระไตรสรานาคมแต่าอารมณ์จิตฟุ้งซ่านนิยมส่วนที่เป็นส่วนเสียหมายว่าอารมณ์ที่ต่ำกว่าคือปนิยมสัตย์ฉันได้อย่างใดอย่างหนึ่งตายแล้วก็ไปอยู่อาบายภูมิแค่สัตย์ฉันได้แต่ส่วนนี้กล่าวมาแล้วนั้นบานตอนลงนรกไปเลยลที่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ยิ่งขอบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายจนระมัดระวังอย่าไว้ใจตนเองทุกวันทุกเวลานึกไปว่าเราอาจจะตายวันนี้แล้วก็ส่งความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพ,พระธรรมและพระอริยสงฆ์และกำลังใจตั้งตรงอยู่ในศีลทั้งห้าประการไม่ละเมิดศีลทั้งกายวาจาและใจอาบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าทำได้อย่างนี้เกิดกี่ชาติก็ไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่ในเมื่อแลด้เวลาหมด30นาทีพอดีก็ต้องขอลาก,ก่อนที่บรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี